ต้องถามก่อนถามจริงเหอะในชีวิตนี้อาจถือว่าจะพูดเป็นเล่นๆก็เหอะแต่แค่สงสัย เราเคยใส่บิกินี่จริงๆเหรอ ลองถามเล่นๆนะ
คำว่าบิกินี่เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจำกัดความยังไงนะแบบ
ก็ ก็คือชุดชั้นในว่ายน้ำนั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นเราไม่เคยใส่
ที่มันแบบว่าไม่ใช่ชุดชั้นในที่มันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำแบบชุดโรงเรียนอ่ะ เออที่มันแบบว่ามีหลายหลายชิ้นอะไรเงี้ย
หรือว่าเคยเอาแต่ว่าตอนนั้นมันก็ว่ายน้ำตอนเด็กๆกันเนาะ ไม่นับแล้วกัน
อ๋อ
ก็โตมาก็ไม่เคย
อ๋ออ๋อแต่บิกินี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าชุดชั้นในที่ไม่มีผ้าลูกไม้อ่ะมันจะเป็นค่อนข้างเออ
อื มอืม
มันจะแบบว่าค่อนข้างเออ
เขาก็ใส่ ทูพีซอะไรอย่างนี้
นั่น ใช่ประมาณทูพีซอืม แต่ก็นั่น ช่างมันเถอะ
ใช่หนูก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะ
แต่ เออ แต่ก็ รอชมนะรอชม <laughs> ถ้าพูดจริงก็รอชม
ได้เมษานี้เจอกัน
เอ้ยแง้มได้ปะล่ะ แง้มแง้มได้ปะล่ะว่าตอนนี้ น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ได้ได้ได้ค่ะ อะไรนะ
แง้มได้ปะตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วครับ
โอ๊ยไม่ได้ชั่งเอาจริงตั้งแต่หนูออกกำลังกายหนูไม่ได้ชั่งแต่ว่า ตอนที่หนูไป
อืมอืม
ก่อนออกดีกว่า ตอนนั้นน่าจะประมาณ50เท่าไหร่อะประมาณ50ต้นต้น52ประมาณเนี้ยค่ะ เฉลี่ย
อ๋อ
12
โอ้ยังไม่60นี่หว่าใช่ไหมตอนนี้อาจจะ 60แล้วหรือเปล่า
ยัง เฮ้ยยัง60โอ้ย
<laughs>
ไม่หรอกจริงๆน้ำหนักหนูก็ประมาณนะ50ถึง52ประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ไม่
เนี่ย
ไม่ได้ลดลงไปมากกว่านั้นแหละเพราะว่าก็กินเยอะอยู่
อ่าก็ถือว่า
นะ แต่
เป็นสัดส่วนไขมันที่ค่อนข้างเยอะแล้วแหละ
อืมแต่พอ แต่เราดูตัวเราเองอะนะในกระจกเราก็รู้สึกว่า น้ำหนักอะมันเป็นแค่แบบ
อืม
พูดว่าไงเดียเหมือนแค่ตัวเลขอะเราแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้หมายว่าน้ำหนักจะต้องแบบเท่าไหร่ว่า
ใช่ อืม
เราอยากให้ทุกอย่างมัน firm มันกระชับ
ใช่สิ่งสำคัญคือปริมาณแบบปริมาณไขมัน
อืม ใช่
แต่ในมุมนึงพี่คิดว่าพอมาถึงวัย วัยเราแล้วอะ วัยก่อนหน้าเนี้ยพี่คิดว่า
อืม
พี่เคยไปตรวจชั่งปริมาณไขมันตัวเองไงคือไขมันเนี่ยมันมีสองส่วน ก็คือหนึ่งไขมันใต้ผิวหนังกับไขมันในช่องท้อง
อืม อือหืออือหือ
อ่า ไขมันใต้ผิวหนังอะช่วงวัยรุ่นอะมันจะอยู่ตรงไขมันใต้ผิวหนังซะส่วนใหญ่แล้วก็ไขมันช่องท้องจะน้อยมาก
อืม
ตอนที่พี่ไปวัดนะมันจะประมาณ2%เนี่ยมั้งไขมันช่องท้อง2-3%ของพี่อะแต่ไขมันผิวหนังพี่อยู่ที่ประมาณ18โดยประมาณ
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ถ้าเกิดแบบช่วงไหนที่มันแบบลีนลีนฟิตฟิตจัดเลยนะตอนนั้นที่มีซิกแพคอะจะอยู่ที่ประมาณ15-12%ตอนนั้นอะผู้ชายจะมีซิกแพคออกแล้ว
อืม อืม
เอออันนั้นก็คือจะชัดเจน
อืม
อันนั้นไขมันผิวหนังนะ นั่นแหละ
อ่าอ่า
แต่ของผู้หญิงก็
แต่หนู
พอๆกันของผู้หญิงก็จะอยู่ที่ประมาณ15
หนู
ถึง 20%น่ะจะเป็นช่วงที่เหมือนผู้ชายมีซิกแพค
อืมอืม หนูก็ไปวัดมาเหมือนกันตอนเทรนเนอร์เขาให้วัดเนี่ยแหละแต่ว่าพอดูอ่ะ
อืม
มันก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะไข
อืมอืม
มันอะไรพวกเนี้ยไม่ได้มีแบบ
อืม
สูงไปมันมีอันนึงมันไม่ได้สูงอะแต่ว่ามัน
ใช่
อยู่ในเกณฑ์ปกติที่กำลังจะไปสูงหรืออะไรเงี้ยแต่คือเวลาเราดูรูปร่างตัวเราเองอะแบบตรง
อืม อืมอืม
ช่องท้อง
ท้องใช่ไหมอืมอืม
แบบ ช่วงล่างอะค่ะมันแบบมันออกมาเยอะกว่าปกติ
ใช่
แต่คือเราจะไปเปิดให้เทรนเนอร์ดูก็คงไม่ได้อะเนาะ
นั่นแหละ อืม ใช่นั่นแหละคือสิ่งที่จะบอกก็คือ
เอ อ
ในช่วงวัยก่อนเราเนี่ยช่วงวัยรุ่นหรือวัยมหาลัยอะไขมันช่องท้องมันจะน้อยแต่นั่นแหละ
อ่า อืม
ตอนนี้แหละไขมันช่องท้องเยอะแล้วแล้วไขมันช่องท้องอ่ะมันจะดัน ออกมา ถึงแม้ไขมันเหมือนประมาณเคยได้ยินคำว่าหมูสามชั้นใช่ไหม
อืมอืม
เออนั่นแหละก็คือสมมติว่าชั้นล่างสุดเป็นไขมันช่องท้องชั้นกลางเป็นพวกกล้ามเนื้อหรือว่าอวัยวะใช่ไหมแล้วชั้นสุดท้ายก็จะเป็นไขมันผิวหนัง นั่นแหละ
อืมอืมอืม
มันก็คือเออชั้นแรกมันนูนออกมามันก็เลยดันอันอื่นออกมาให้มันนูนขึ้นไปอีก
อืมอืม
อืมนั่นแหละพี่คิดว่าพอไปถึงวัยเราแล้วอ่ะ ไขมันในช่องท้องอ่ะน่าจะเริ่มเยอะแล้วและไขมันในช่องท้องรู้เปล่ามาจากไหน ส่วนใหญ่ นอนดึก กินแล้วก็นอน
นอนดึกใช่
แป้งสะสมของหวานที่กินแล้วย่อยไม่หมดใช้ไม่หมด
อืม
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญเลยนะไขมันอิ่มตัวจากพวกกะทิ พวกจากชีส ช่วงจาก ผลิตภัณฑ์จากนม
อืมอืม
อะไรเงี้ย ของพวกเนี้ยเนี่ยพวกไขมันอิ่มตัวพวกเนี้ยเก็บไว้ในไขมันช่องท้องได้เก่งมาก
ใช่
เออถ้าเกิดเรากินของอร่อยอร่อยแล้วช่วงวัยเราช่วงที่มันจะได้กินของอร่อยบ่อยขึ้นมีเงินเดือนมีอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออนั่นแหละ
เออ ถูก
อืมกินได้กินเค้กเออกินชีสกินเบอร์เกอร์กินกะทิกินของหวานนู่นนี่นั่น นั่นแหละไขมันช่องท้องจะมาได้ไว
แล้วหนูเป็นคนติดติดกินเค้ก
อืม อืมอืม
เออเมื่อก่อนสมัยก่อนอะแบบ
อืม
โอ้โห ก็ทำลายสุขภาพตัวเองไปเยอะ
แต่เขาเข้าใจเข้าใจคือในมุมมองพี่นะพี่คิดว่ามันมองเป็นของขวัญได้ไงถ้าเกิดเรากินได้ไหมกินได้แต่เรามองกินเป็นเหมือนของขวัญประจำสัปดาห์หรือประจำวันอะไรเงี้ยก็จะได้
อืม อืมใช่ ประจำวัน
แต่ประจำวันก็หนักอยู่เหมือนกัน
ก็คงไม่ได้
เออไม่ได้ ประมาณว่าแบบว่าเราทำวันนี้ success แล้วเราก็กินอย่างพี่ชอบกินไอติมอะไรเงี้ยพี่ทำบางสิ่งพี่จะ challenge ตัวเองไงแบบเออมึงทำอันงานทำส่วนนี้เสร็จก่อนแล้วมึงไปกินไอติมได้ ให้เป็นเหมือนของรางวัลของตัวเองแทนอะไรเงี้ยจะเป็น
เออเออ
challenge ไปแทน
อืมอืม
อืม เราเปลี่ยนจากของที่ชอบไปเป็นรางวัลแทนซะเลยอะไรเงี้ยอย่างพี่อะชอบกินไอติมมาก คือแบบ ไม่มีอะไรทดแทนไอติมได้
สุดยอด
<laughs> กิน
ไอติมแบบต้องเป็นไอติมเขาเรียกว่าไอติมแท่งหรือว่าไอติมแบบ soft serve อะไรอย่างเงี้ยไหมต้องหรือว่ากินได้หมดเลย
หมดทุกอย่าง <laughs> ทุกรสชาติ
โอ้
<laughs> โอเคเมติมอะคือแบบว่าแบบไหนก็ได้อะทุกรสชาติสัตว์เรียบ
อืม
เออพี่จะเป็นแบบ คือคนอื่นถ้ามีจุดอ่อนอย่างเราอาจจะเป็นเค้กแต่ว่าพี่ก็คือจุดอ่อนก็คือไอติมเลย
ไอติม
เออ <laughs> ถ้าถามว่าจะอ้วนได้ก็เพราะอะไรก็อาจจะเป็นเพราะไอติมก็ได้นะถ้าเกิดเป็นพี่อะเออ
หมูอะ ก็ เป็นได้เพราะว่าส่วนผสมของนม
อืม โอ้ยใช่ถูกต้องตัวดีเลยไอติมอะตัวดีเลย
ไขมัน
เออ
แต่มันมีของ KFC ไหมตอนเนี้ยที่ว่าเหมือนปีก่อนมั้งหนูไปซื้อแล้ว ไม่น่าจะมีไอ้นี่แล้วอะที่มันเป็นทูโทนอะ
อ๋อ
แอบเสียใจหน่อย
อืมอืมอืม ปกติพี่จะกินพวกบิสซาดไงเลยไม่ได้กินพวก KFC อะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าไม่ได้ อือหืออือหือ
เออใช่ แต่แม่ก็แต่ช่วงนี้ก็จะกินแบบไม่ค่อยได้ไปกินที่บิสซาดละก็จะซื้อแบบวอล อะไรเนสเล่กินธรรมดาได้แหละ
อือหืออือหือ
หรือไม่ก็บางทีก็จะแบบว่าซื้อตามรถเข็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมโอ้ตามรถเข็นน่ะคิดว่าน่าจะแบบ
อืม ทำไมฮะ
ตัวความอ้วนบ้าง <laughs> แบบเหมือนส่วนผสมของไอติมใช่กะทิแล้วก็เพราะว่าจะมีราดข้างบนอีกใช่ไหม
กะทิไง ถูกต้อง
นมอะไรนะ นมอะไรของเขานมสดเลย
นมข้นนมข้นหวาน
คนนมสดโอ้โห
แล้วก็นมสดเออใช่
หนักเลย
เออแต่พี่ไม่ได้กินเยอะเออพี่ไม่ได้กินเยอะ
แต่ความอร่อย
แต่ก็ได้แหละค่อยๆสะสมกันไป
ใช่ใช่
<laughs> เพราะว่าถ้าพูดตามตรงก็คือน้ำหนักพี่อะตอนแรกอะอยู่ที่63ตอนนี้73แล้วมั้ง
อืม
ขึ้นมาเยอะนะขึ้นมาเกือบ10โลเลย แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะมันมีมวลกล้ามเนื้อด้วยแหละเพราะว่า
อืมอืม
พี่ก็ยังออกกำลังกาย เชิงกล้ามเนื้ออยู่บ้าง
อืมอืม
อืมแต่ก็ไม่ได้ควบคุมเรื่องไขมัน ตอนนี้ก็กำลังควบคุมอยู่กำลังค่อยๆปรับอยู่
ดีดีค่ะดี
อืม เข่งขึ้นค่อยๆเข่งขึ้นวันละเปอร์เซ็นต์
เอ้ยวันละเปอร์เซ็นต์100 วันก็100%ไง
เออ ถูกต้องยังไงล่ะเราใช้ทฤษฎีนี้อยู่
เออ แต่มันก็จะมีบางวันที่เราไม่ได้เลยไม่ได้สักเปอร์เซ็นต์
อ๋อติดลบไปสัก50%เลย
ติดลบอ๋อ
แล้วก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่
เอาต้องเริ่มต้นใหม่ใช่
<laughs> แต่มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมันไม่มีใครบ้าจี้ถึงขนาด50%หรอกอาจจะแบบ
อืมอืม
อะไรไปกินบุฟเฟ่ใช่ปะเออไปกินบุฟเฟ่ไปกินชาบูอาจจะสัก10%นะตีไป
อะ
เออติดลบไป10%แล้วก็โอเคมาเริ่มต้นใหม่หนึ่งสัปดาห์ชดเชยชดใช้กรรม เออของพี่พี่จะใช้คำว่าชดใช้กรรมเว้ยถึงแม้มันจะเป็นคำศัพท์ที่แบบเออ ศาสนาไปหน่อยแต่พี่จะเอามาใช้เชิงแบบประมาณว่าอ๋อวันนี้ฉันกินไอติมไปเต็มที่เลยอ่ะเป็นบุฟเฟ่ต์ไปเลยอะอ่ะ
อืมอืม
ชดใช้กรรม
ไม่แต่ว่าบุฟเฟ่อะ